ได้นะฮะได้ทุกคนนะครับ แต่ขอให้ยืนระยะห่างสักนิดนึงนะฮะ เพราะว่าชิดกันไปเกิดเจ้าหน้าที่ที่มาเห็นก็จะหาว่าเราไม่ทำตาม เพราะว่าแจกปั๊บก็ได้คนละชุดแล้วก็กลับเลยฮะแป๊บนึงนะครับขอจัดสถานที่นิดนึง
นี่ก็เป็นชุมชนวัดทองนพคุณเหมือนกันนะคะ เป็นช่วง กลางซอยนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปในตัวของชุมชนเลยนะคะ นี่อยู่กลางซอยนะคะ มาแจกข้างโรงพยาบาลตากสินนะคะ มีทั้งหมอและพยาบาลมารับด้วยนะคะ
ฮัลโหล อ่าครับตอนนี้นะครับ อ่า คุณสุรัตน์วงศ์ชาสินนะครับ คลินิกเวชกรรมสุรัตนธรรม หนึ่งบาทรักษาฟรีทุกโรคทุกโรคนะครับ ตอนนี้เราย้ายมา จาก ชุมชนวัดทองนพคุณนะครับ ซึ่งเราแบ่งแจกเป็นสองที่ที่ละสองร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงด้านข้าง โรงพยาบาลพยาบาลนะครับซึ่งเป็นคนในชุมชน ของวัดทองนพคุณนะครับวันนี้ท่านรองประธานชุมชนนะครับพี่แป๊ะ นะครับพี่แป๊ะก็ได้นำอาหารพามาแจกเป็นจุดที่สอง นะครับจุดแรกแจกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งน้ำแมสแล้วก็ ขนมนะครับ ขนม โดยนะครับ คุณสุรัตน์วงศ์ชาสินนะครับ ท่านได้ใช้เงินส่วนท่านเองนะครับ ได้จัดซื้อจัดทำอาหารมาเพื่อแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ท่านเป็นเจ้าของและผู้ก่อตั้ง และอุปถัมภ์คลินิก เวชกรรม สุรัตนธรรมหนึ่งบาทรักษาฟรีทุกโรคนะครับและเป็นเจ้าของปฏิบัติธรรม สุรัตนธรรมสถานบางลำพูนะครับ แล้วก็ ในการสร้างคลินิกขึ้นมาบาทเดียวนี่คือท่าน ใช้ เงินส่วนตัวทั้งหมดนะครับ ท่าน หวังอย่างยิ่งว่า ให้ประชาชนมีความสุขนะครับ ช่วงที่ มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นโครงการแบ่งปันน้ำใจจากใจถึงใจนะครับจากสุรัตน์วงศ์ชาสิน นะครับถึงพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับครั้งนี้ก็ประมาณครั้งที่ร่วมเจ็ดร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าบ้านใครอยู่แถวบางลำพูนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะไปแจกที่บางลำพูอีกสองร้อยนะครับ เขตบางกอกน้อยอีกสองร้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งเราจะแจก ทั้งหมดแปดร้อยชุดนะครับ โดย โดยรัฐวงศ์ชาญศิลป์นะครับได้ตั้งใจไว้แล้ว ว่าถ้าจะช่วยแบ่งเบาภาระ วันนี้ก็มอบหน้าที่ให้ กระผมบุญช่วยพัฒนาโกศลนะครับประธานชุมชนวัดตรงเพเขตคลองสาน ได้เป็นผู้ดำเนินการและจัดการอาหารทั้งหมด โดยการมอบหมายจากท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ให้มาดำเนินการจัดทีมงาน ของทุน สี่สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ ได้มาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ